แพทริเซียมาเอาไรฉันมีเกาะทองเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โหแต่ละคน อ่านยองเจ้า เกาหลีเหนือหนึ่ง ก็เหนือไปเลยเซ มาใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าฮัลโหล อยู่ไหนกันฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยเมื่อกี้เห็นคนหรือเปล่าใช่ไหมใช่ไหมใช่หรือเปล่าไหนแอรอยเท้าคันช่องซ่องผู้ มาเลย ยังไงอยู่ไหนอยู่ไหนไปไหนล่ะครับไปไหนล่ะครับมันไปจริงวะโอ้โห อันนี้มันก็ขึ้นบ่อยจังบ่อยจัง มันไปไหนละ ไปไหนวะเนาะโอ้โหชั้น3เลยเหรอขอร้องโอ้โหไกลเกินไกลเกินบางทีน่ะบางทีก็ไกลเกินเดี๋ยวเราขึ้นไปปิดไฟก่อนดีกว่ามา โอเคใครบังอาจเปิดไฟไว้เนี่ยโอ้โหเอาขาวดำอยู่ข้างล่างโอเคละโอเคเลย คนอยู่ตรงไหนมั่งวะเนี่ย ฮัลโหลคันช่องซ่องผู้เอ้ยทำอะไรกันวัยรุ่นวัยรุ่นทำอะไรวัยรุ่นวัยรุ่นมาแล้วมาแล้วกูมาแล้วไปไหนจะไปไหนเอ้าไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยจริงๆไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยไปไหนแล้วครับไหนวะ รอยเท้าอ้าวโหรอยเท้ามันแถวไหนวะเนี่ยมันอยู่ตรงไหนวะเอ้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอายังอยู่อีกเอาหมดนะเอาหมดนะบอกเลยว่าเอาหมดนะเอาจนกว่า skill จะปลดล็อกอะ มันเลยคันช่องสองผู้วิ่งไปไหนล่ะครับวิ่งไปไหนดักหน้าไปหนึ่งอย่า เป็นไงล่ะกระจกแบบ 100% มาจะไปไหนละมันไปไหนละมันไปไหนละมันวิ่งไปไหนเห็นแวบๆอยู่แถวนี้หรอจะไปไหนแล้ววัยรุ่นเอาว่า มาเลยอีกทีนึงก็จะตายแล้วนี่อีกทีนึงก็จะตายแล้ว มา เอาโอ้โห เกินไปหรือเปล่าบางทีนะเกินไปหรือเปล่านี่ก็ มาบอกให้เพื่อนเหรอครับเอาหมดนะบอกเลยว่าฉันเอาหมดนะ มาละไปไหนละข้ามช่องซ่องผู้มันไปตรงไหนวะอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงจะไปไหนจะไปไหน ไม่โดนโอ้โหอะไรวะเนี่ย มาโอ้โหไล่ชาเหลือเกินกูน่ะเอาลงไปแล้วว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะจะไปไหนมาไม่รอดไม่รอดหรอกบอกเลยอันนี้ก็โอ้โหไม่ไปป้านซับให้เพื่อนเก่งกูเอาหมดนะกูบอกเลยว่าหมดนะก็หมดกูเอาหมดนะกูบอกเลยมา
รายต่อไปเป็นมึงอย่างแน่นอน
มันเลยคันช่องซ่องผู้มาจะไปไหนจะไปไหนล่ะครับอยากซับให้เพื่อนไม่ใช่หรออยากซับให้เพื่อนไม่ใช่หรอ มาเลยนายอีฟลูกเก้าอี้ข้างล่างเลยละกันเนาะโอเคละมาเลย โห มาเก้าอี้ตรงนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเอาอะไรนะมาการเรตต้า <laughs> ใช่ป่าวะชื่อมาการเรตต้าป่าวะ มาเดี๋ยวขออนุญาตพังกล่องก่อนนะจ๊ะ ซับให้เพื่อนใช่ปะซับให้เพื่อนใช่ปะงั้นก็ไปนั่งเก้าอี้ใกล้ๆเพื่อนเลยสิครับมาเก้าอี้ตรงนี้เลยไปเลยโซนแม่งไปเลย3เครื่องเอ้ยไม่ใช่สิ3ที่ มา อันแน่ทำรายการทำรายการทำรายการเดี๋ยวเราขอซื้อของกันดีกว่า เอาเป็นซื้อตีไวก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเราจะได้เช็ดเลือดไวออกแคละมาไม่ใครจะมาช่วยเปล่าไปตรงไหนดีวะเนี่ยไปตรงไหนวะเดี๋ยวเนี่ย ไปตรงปอกแป๊กแล้วกันไปตรงปอกแป๊กแล้วกัน หรอฮัลโหลจะมีใครมาช่วยหรือเปล่าฮัลโหลมาว่ะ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  มาว่ะมาว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูตีหมดบอกเลยกูตีหมดนะกูตีหมดนะคันช่องส่องผู้ ถึงปะน่ะถึงปะน่ะถึงปะน่ะ ถึงปะน่ะไม่โดนโอ้โหอะไรวะเนี่ยถึงปะเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ไม่โดนโอ้โหมันช่วยกันหมดแล้ว จะไปไหนมานี่มานี่มานี่ป๊อกกะลัสป๊อกกะลัสจะหนีแม่ไปไหนล่ะครับป๊อกกะแลตมา โอ้อีก2คนเดี๋ยวเราปล่อยไปก่อนนะได้เอาคนนี้ให้มันตายไปก่อน มาเฮ้ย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 แพทริเซียมาเอาไรฉันมีเกาะทองเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โหแต่ละคนฉันมีเกาะทองนะจ๊ะฉันมีเกาะทองนะจ๊ะยังไงเอ่ยยังไงยังไงซิยังไงซิยังไงซิฮะมันยังไงซิมันยังไงซิมันยังไงเฮ้ย โดนเก้าอี้เหรออ๋อโดนคนโอเคเราไปมันยังไงซิมันยังไงซิก็เอาหมดนะคันจ้องส่องผู้จะไปไหนจะไปไหนโอ้โหกูส่องไปยังไหนวะน่ะโอ้โหมาจะไปไหนล่ะครับกูเอาหมดนะกูเอาหมดอ่ะกูเอาหมดนะไม่โดนโอ้โหกูเอาหมดนะเอา เอาซิเอาซิกูตีแม่งให้หมดเลยแล้วกันมาจะไปไหนครับจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนเอาหมดนะเอายังไงเรายังไงเราแพทริเซียยังไงมันยังไงอุ้ยไม่โดนมันยังไงฮะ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 วิ่งวิ่งเอาว่ะเอาว่ะมา มาจะไปไหนจะไปไหนคันช่องส่องผู้ ตายไปซะ โอเคเลยมาหมดละเสี้ยนหนามเสี้ยนหนามหัวใจงั้นเดี๋ยวเราเอาปอกแป๊กมานั่งกันตรงนี้เลยมาละ โอเค แล้วก็แพทริเซีย บินยังว่าปอกแตดโอเคบินละแพทริเซียคนนี้อยากซับให้เพื่อนซับกันเก่ง มาซับกันเก่งนะใช่ไหม โอ้โหโอ้โหเก้าอี้ตรงนี้ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เก้าอี้อย่างไกลเลยอ่ะครับโอ้โห เก้าอี้นู่นอ่ะหลุดแน่นอนฮัลโหลช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โห เฮ้ยโอ้ช้างช่วยด้วยช่วยด้วยมันหลุดแล้วมันหลุดแล้วตีให้หน่อยตีให้หน่อยตีให้หน่อยตีเลยตีเลย ขอบคุณเด้อมาเก้าอี้ <laughs> เราไปเก้าอี้นี้กันต่อ มาเก้าอี้ตรงนี้โอเค <laughs> เกือบหลุดแล้วไหมล่ะเอ้ยไม่ใช่สิเกือบรอดแล้วไหมล่ะคันช่องสองผู้มาเดี๋ยวเราไปช่วยเฝ้าโอ้โหเมื่อกี้ก็คือแบบเก้าอี้ไก่มากไก่แบบไก่จัดจัดยังไงยังไงซิมันยังไงซิฮะมาช่วยเก่งใช่ไหมอ๋อมันยังไงซิมันยังไงซิเอาคนนี้ก็หน้าด้านหิวเกินไปหรือเปล่าฮะหิวเกินไปหรือเปล่าเกินไปมุ้ยเกินปุยมุ้ย <laughs> เกินปุยมุ้ยยังไงมันยังไงซิมันยังไงซิมาช่วยกันเก่งเนี่ยมันยังไงซิมันยังไงซิโอเคไม่โดน โอเคเขาหิวแล้วโอเคมาไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยเอาจริงโอ้โหงั้นเดี๋ยวเราไปตรงไอ้นี่ดีกว่าแม่มาสาวมีคนมาช่วย มามันช่วยกันแล้วว่ะเอาว่ะเอาว่ะมาเลยมาเลยจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนไม่รอดบอกเลยว่าไม่รอด บอกเลยว่าพี่มีเกาะทองไม่ก็เอาไม่โดนมีเกาะทองมีเกาะทองมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยจุดเครื่องหรอจุดเครื่องหรอไม่รอดออกบอกเลยมา เก้าอี้เดิมเลยจ้าไม่ต้องไปไหนหรอกโอเคมาเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ยังอุ่นๆอยู่เลยเนอะมา โอเค แล้วก็จะมีคนมาช่วยไหม มีเปล่ามีเปล่ามีเปล่ามีว่ะหมอเป็นมอเหรอเป็นมอเหรอฮะเป็นมอเหรอเอา ไม่เดินล่ะครับไม่เดินล่ะครับมาคานช่องสองผู้เฮ้ยตัวโตนโอ้โหอยู่สองตัวเลยเหรออยู่สองตัวเลยทำอะไรทำอะไรเอาทำอะไรทำอะไรเอา ทำอะไรหมายถึงกูเนี่ยทำอะไรวะโอ้โห <laughs> อะไรวะเนี่ยมาเอาไปนั่งเลยแล้วกัน โอเคโอเคเอาไปนั่งตรงนี้โอเคแล้วก็เหมือนเมื่อกี้เขาวิ่งมาทางหลังบ้านใช่ไหมใครกันนะใครกันเอ้ยมีรอยเท้ารอยเท้ายังคงชัดเจนใครกันเอ่ยใครนั่นเอ่ยใครกันใครกัน โอเคนะอิฟนะอิฟคนเดิมคนเดิมเพิ่มเติมคือคันช่องสองผู้จะไปไหนล่ะครับจะไปไหนจะไปไหนสลับแล้วก็ เอาเขาแดดไปแล้ว <laughs> เขาแดดไปแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้โห แดดไปไหนอ่ะอยู่แถวนี้เปล่าฮัลโหล กูทำเซอร์หายอีกแล้วเหรอ เฮ้ยทำเซอร์หายอีกแล้วโอ้โหไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราซื้อของก่อนก็ได้แต้มมีเป็นหมื่นเลยโอ้โหยังแทบไม่ได้ซื้ออะไรเลย ซื้อของหน่อยครับซื้อถ่านไหมเนี่ยเอาอันนี้แล้วก็อันนี้ อันนี้โอเค ถามจริง <laughs> ซื้อตอนเซอร์จะแบบเหลือน้อยนิดอะโอ้โห ก็คือแบบว่าไม่น่าจะทันแล้วแหละมา งั้นเดี๋ยวเราอุ้ยหูขึ้นหูขึ้นหูขึ้นแถวนี้ อยู่แถวนี้เหรออยู่แถวนี้เหรออันแน่อันแน่ไอ้นายอีฟระวังระวังระวังยังไงมันยังไงสิมันยังไงสิกูมาแล้วกูมาไวมากกูมาไวมากไม่รอดกูบอกเลยว่าไม่รอดมึงมามาจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน มานี่เอ้า เฮ้ยโอ้โห ตาแดงไม่หมดก่อน หมดแบบเสี้ยวหวีอะโอ้โหถ้าตาแดงไม่หมดนะบอกเลยว่าเก็บได้อย่างแน่นอนใช่ไหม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 อุช้างใช่ไหมใช่ไหม